พี่ฝนฝนคะ หนูมีพอสพกับแฟนเกือบทุกวันเลยค่ะ หนูเนี่ย สิบสาม ขวด แฟนเนี่ย สิบห้า ขวดค่ะ แล้วก็ออกนอกตลอดเลยนะคะ พอเสร็จภารกิจเนี่ย หนูก็ไปล้างทำความสะอาดแบบนี้ตลอดเลยค่ะ หนูจะท้องไหมคะ ช่วยบอกหนูหน่อยนะคะ คิดจะสดก็ต้องพร้อมเสี่ยงนะคะ แหม รวดเร็วทันใจกันดีเหลือเกิน กลัวไม่ทันใช้งานเหรอคะ ถ้าไม่อยากเสี่ยงก็อย่าสดนะจ๊ะ ตัวหนูเนี่ยควรที่จะกินยาคุมนะคะ หรือให้ผู้ชายเนี่ยใส่ถุงป้องกันนะจ๊ะ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยหนูก็จะเป็นคุณแม่วัยใสเร็วๆนี้นะคะ การสดมีความเสี่ยงสูง ถ้าไม่อยากเสี่ยงก็อย่าสด ถ้าไม่อยากเป็นพ่อแม่วัยใสก็อย่าเสี่ยงในวัยที่ไม่พร้อมนะคะ พี่ฝนฝนคะ หนูอยากรู้ว่าในหนึ่งวันที่เราเป็นประจำเดือน ประจำเดือนของเราเนี่ยไหลทั้งวันเลยเหรอคะ คิดตามนะคะ สมมติว่าเราโดนมีดบาดนิ้ว แล้วเลือดเราเนี่ยไหลหยดติ้ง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 ทั้งวัน เราคิดว่าเราจะไหวไหมคะ จะเป็นลมไหมคะ จะตุยไหมคะ เป็นเมนก็เหมือนกันค่ะ เป็นเมนเนี่ยมันไม่ได้ไหลทั้งวันนะคะ ถ้าเป็นเมนแล้วไหลทั้งวันนี่เราตุยได้เลยนะคะ เพราะว่าเราเสียเลือดเยอะเกินไปนะคะ มันไหลไม่บอกเวลาเวลาหรอกค่ะ เขาถึงให้ใส่ผ้าอนามัยนะคะ มันไม่ได้ไหลเหมือนตอนกินข้าวเช้ากลางวันเย็นนะคะ มันอยากจะไหลมันก็ไหลค่ะ เราไปบังคับมันไหลก็ไม่ได้ด้วยนะคะ ประจำเดือนเราไม่ได้ไหลทั้งวันค่ะ ไม่ได้ไหลตลอดเวลานะคะ มันนึกอยากจะไหลมันก็ไหลค่ะ พี่ฝนฝนคะ ประจำเดือนหนูออกมาเหมือนเด็กเลยค่ะ ใช่เด็กไหมคะ ก้อนนั้นอะมีแขนมีขาเป็นแบบนี้ไหมคะ ถ้ามีแขนมีขาแบบนี้ก็เป็นเด็กค่ะ แต่ถ้าไม่มีแขนไม่มีขาแบบนี้ก็คือเมนค่ะ เมนเราเนี่ยสามารถออกมาเป็นก้อนได้นะคะ มันเกิดจากเลือดเก่าตกค้างอะค่ะ เลือดนี้มันก็เลยออกมาเป็นก้อนนะคะ ถ้ามันไม่ออกมาแล้วมันสะสมอยู่ข้างในมากๆนี่มันไม่ดีนะคะ หลายๆคนเนี่ย inbox มาถามเยอะมากเรื่องเลือดล้างหน้าเด็กเนี่ย คือจะมาดูอะไรกันเลือด เลือดมันไม่ได้บอกอะไรนะคะ ถ้าอยากจะรู้ว่าท้องไม่ท้องเนี่ยให้ตรวจค่ะ เราจะตรวจการตั้งครรภ์ได้หลังมีพอสพไปแล้ว สิบสี่ วันนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นไอ้ก้อนที่ออกมาเนี่ย ถ้าไม่ใช่ก้อนแบบเนี้ยก็ไม่ใช่เบบีค่ะ เป็นเมนนะจ๊ะ พี่ฝนฝนคะ ถ้ามีพอสพแบบออกนอก แล้วก็ไปล้างด้วยน้ำเปล่าเนี่ย ลูกออสมันจะตุยไหมคะ การมีพอสพแบบออกนอกเนี่ยเสี่ยงท้องสูงมากนะคะ เพราะลูกออสเนี่ยไม่ได้ออกมาตอนเสร็จภารกิจนะคะ มันมาพร้อมกับน้ำหล่อลื่นเลยค่ะ มดลูกเราเนี่ยมันอยู่ข้างในลึกมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการฉีดน้ำล้างเข้าไปเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ ตอนนี้ลูกออสน่าจะวิ่งไปเจาะรังไข่แล้วนะคะ แล้วก็ไปฝังตัวอ่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ คิดจะสดก็ต้องพร้อมเสี่ยงนะคะ ถ้าไม่อยากเสี่ยงก็อย่าสดนะจ๊ะ พี่ฝนฝนครับ ถ้าเรามีพสพแต่ถุงไม่ขาดไม่รั่วเลยนะ แต่ฝ่ายหญิงหิวอยากกินแต่ของเปรี้ยว แบบนี้มีสิทธิ์ไหมครับ มีสิทธิ์อะไรคะ ถ้าถุงไม่รั่วเนี่ยป้องกันได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่ผู้หญิงอยากกินของเปรี้ยวเนี่ยก็คืออยากไปเองค่ะ ชีวิตจริงไม่ใช่คนท้องทุกคนที่จะอยากกินของเปรี้ยวนะคะ คนท้องหลายๆคนก็อยากกินชาบูค่ะ เพราะฉะนั้นการอยากกินของเปรี้ยวก็ไม่ได้บ่งบอกว่าจะท้องนะคะ คิดจะมันคิดถึงถุงยางนะคะ พี่ฝนฝนคะ ถ้ามีพสพกับแฟนตอนเป็นประจำเดือน และไม่ได้ป้องกันมีผลเสียอะไรไหมคะ เช่นการติดเชื้อแล้วติดเชื้อแบบไหนคะ ถ้ามีพสพกับแฟนไม่ป้องกันตอนปกติเนี่ยก็มีโอกาสที่จะติดเชื้ออยู่แล้วนะคะ ยิ่งมีตอนที่เป็นเมนเนี่ยโอกาสติดเชื้อเนี่ยสูงมาก เพราะติดเชื้อผ่านกระแสเลือดเลยค่ะ เอาง่ายๆว่าถ้าของผู้ชายเนี่ยสกปรกล้างไม่ดีล้างไม่สะอาดนะคะ ผู้หญิงก็ติดจากผู้ชายผู้ชายก็ติดจากผู้หญิงได้เหมือนกันนะคะ เพราะมันเป็นการติดเชื้อผ่านเลือดเลยค่ะ ถ้าเป็นโรคเริ่มต้นเนี่ยก็น่าจะเป็นเริม หูดหงอนไก่ ถ้าเป็นหนักๆหน่อยก็เป็นมะเร็งปากมดลูก แต่มะเร็งปากมดลูกเนี่ยไม่ได้ติดกันภายในแบบสามวันห้าวันนะคะ มันไปฝังตัวอยู่ข้างในค่ะ แล้วก็หนักหนาสาหัสสุดก็เป็นเอดส์ค่ะ เป็นโรคเนี่ยน่ากลัวกว่าอีกนะคะ ถ้าไม่พร้อมเสี่ยงก็อย่าสดนะจ๊ะ ถ้าคิดจะสดคิดถึงถุงยางค่ะ สิบสี่ กุมภานี้สดได้ยายช่วยเลี้ยงค่ะ พี่ฝนฝนคะ หนูอยากจะถามพี่มานานแล้วค่ะ แต่หนูกลัวว่าถามแล้วพี่จะมองว่ามันแปลกอะค่ะ คือพอชอหนูเนี่ยเขามีพสพกับหนู ตอนนั้นเนาะ หนูก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร หนูก็เลยยอมเขาค่ะ และเขาก็สั่งให้หนูเนี่ยกินสโมกกี้ไบต์ หนูก็ทำตามค่ะตอนนั้น เพราะว่าไม่ได้คิดอะไรเลยจริงๆ หนูกลัวว่ามันจะเป็นอะไร พี่หนูเฮ่มากเลยนะคะ เอาเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะ ไปบอกพ่อบอกแม่เราด่วนเลยนะคะ อยากจะเอากล้วยไปตีหัวมันจริงๆเลยนะคะ สมองนี่มันไม่คิดเลยเหรอ มันคิดได้ยังไงทำกับน้องสาวแบบนี้เนี่ย ถามว่าตอนนี้หนูจะเป็นอะไรไหม หนูไม่เป็นไรค่ะ เรื่องมันผ่านมาแล้วนะคะ แต่มันจะเป็นตาบาปแล้วมันจะจดจำกับหนูเนี่ยไปตลอดชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งเลยนะคะ พ่อแม่ที่มีลูกสาวลูกชายเนี่ยควรดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ พี่รักน้อง น้องรักพี่เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้ารักมากรักเกินเลยรักเลยความเป็นพี่เป็นน้องเนี่ยมันไม่ปกตินะคะ